ดีค่ะ วันนี้เราจะมาปั่นน้ำกันนะคะอ่าเราจะมาปั่นเป็นยาคูนะคะ ยาคูกับปีโป้นะคะ แต่วันนี้เราจะใส่เป็นอ่านมสดกับนมข้นนะคะ จะได้กลมกล่อมนะคะ หวานมันนะคะอ่าก็จะมีนมนะคะ นมข้นนะคะก็ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็มีนมจืดนะคะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เราก็ก่อนอื่นเลยเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะนำเอานมนี่นะคะมาใส่ในถ้วยส่วนผสมกันนะคะ มีนม สี่สิบ นะคะ นมข้นหวานนะคะ ใส่ลงมาในถ้วย เลยนะคะ เราจะมา ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เนื่องจากว่านมข้นนี้มันข้นนะคะ เราก็จะนำมา ผสมกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่นมจืดนะ นมจืด สามสิบ แล้วเราก็จะใส่ยาคูนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ คน ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เครื่องเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะ นำน้ำแข็งนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ลงมาก่อนเลยนะคะ ผสมของเราที่ผสมไว้นะคะ ลงมาเลยนะคะ ลงมาเทลงมาเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็นำมาปั่นได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเราได้น้ำแข็งละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปีโป้นะคะ นี่นะคะ สี่สิบนะคะ ลงมาเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ปั่นไปเลยนะคะ แต่เราจะปั่นไม่ละเอียดมากนะคะ ให้ปีโป้มันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ นี่นะคะปีโป้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ ปีโป้ยาคูนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนได้ชมก็ลองทำตามเราได้นะคะ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่ารสชาติกลมกล่อมนะคะ นี่นะคะ ก็หน้าตาน่ารับประทานนะคะ น้ำยาคูปั่นปีโป้นมสดนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนได้ชมนะคะ ก็ลองทำตามเราได้นะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมนะคะ หอมหวานมันนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนได้รับชมก็ทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ ถ้าได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ